ช่วงที่หลายคนรอคอยก็คือเรื่องมูเต
เอ๊
ลู
ไอ้
ะ
ยะ
เอ้ยเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณท็อปอ่ะพี่พีคพี่มิก
ครับ
ค่ะ
แกมีอาการป่วยก็คือมีน้ำเหลืองไหล
อืม
อืม
ที่บริเวณลำไส้ไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอก็วินิจฉัยนะว่าต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเท่านั้น
อุ้ย ค่ะ
แต่คุณท็อปแกไม่อยากผ่าตัดนะสิ
ครับ
เออทำไงคะ
ทางเดียวที่คุณท็อปเขานึกออกคือไปขอกับคุณแม่บุญเรือนโตงบุญเติมขอให้หายได้ไหมที่วัดสัมพันธวงศ์ในกรุงเทพนี่แหละ
ค่ะ
อยากคุยกับคุณท็อปไหม
มาสิ
อยากค่ะอยาก
ทีมงานเราต่อสายคุณท็อปเลยครับสวัสดีครับคุณท็อปคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณท็อปอยู่ที่ไหนครับตอนนี้
อยู่ลาดกระบังครับผม
อ๋ออยู่
อ๋ออยู่
อ๋อ
ลาดกระบัง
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 นี่เอง
แล้วตอนนี้สุขภาพหายดียังคะ
ถ้าคิดเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ดีขึ้นประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เหรอ
อ่าก็
โอ
ครับ
เกือบหาย
อ๋
้
อแล้วลำไส้ยังอยู่ไหมครับ
แล้ว
อยู่ครับอยู่
ยังไม่หายนะยังไม่หาย
<laughs> อยู่
อาการตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับคุณท็อป
คือถ้าเล่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือไปกินร้านยำร้านหนึ่งครับ
ครับ
ทีนี้พอไปกินเนี่ยผมเป็นคนชอบกินก็คือกินพวกก้ามปูครับ
ค่ะ
ยังไงนะ
กินทั้งเปลือกเลยนะครับ
คือไม่เอาเปลือกออกเนี่ยนะ
กิน ไม่เอาเปลือกออกกิน
อุ้ย
กินแบบคือไม่อยากแกะครับก็เลยกินเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไป
เดี๋ยวอันนี้คือปูม้าหรือปูทะเล
ช่วง ปูม้าครับผมเป็นปูม้าสามประมาณสี่ตัวโลประมาณเนี้ยครับตัวใหญ่มากเคี้ยวอ่ะเคี้ยวไม่ละเอียดนะพี่เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็กลืนลงไปเลยเป็นคนที่ชอบแบบเคี้ยวกระดูกไก่โครงไก่อย่างเงี้ยครับเป็นคนชอบเคี้ยว
ครับ
โอ้อ่ะอันนี้ต้องระวัง
แบบนี้ชอบแทะอะไรประมาณเนี้ยครับมัน้เกิดจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของแข็งอะครับมันไปตามลำไส้
โอ
อ๋อ
อ๋อกล้ามปู
มัน
และนี่แหละค่ะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณท็อปเนี่ยอาการหนักจนถึงขั้นต้องผ่าตัดเลยทีเดียว แต่คุณท็อปก็ไม่อยากไปผ่าค่ะ เลยไปขอพรจากแม่บุญเรือนตรงบุญเติม เรื่องราวเริ่มต้นยังไงไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ตอนที่ผมนอนอ่ะมันจะมีอ่าภาพภาพหนึ่งเป็นภาพเหมือนกับผู้หญิง แล้วก็มีบันไดมีไฟแชงกะเลียสีเหลืองแต่นึกไม่ออกว่าภาพนี้มันที่ไหนเป็นแบบนี้ประมาณสามสี่วัน
คือเป็นนิมิตเหรอฮะ
เป็นภาพเข้ามาในหัวนะครับที่เป็นภาพแบบเหมือนเราเคยเห็นแต่แต่แต่นึกไม่ออกว่าภาพนี้มันอยู่ที่ไหนอ่ะพี่แล้วทีนี้มีช่วงหนึ่งผมเล่น YouTube ครับไปเจอพี่มดดำเขาเล่นอ่าเขาไปไอ้มูที่วัดวัดวัดสัมพันธวงศ์อะครับก็ไปเจอไปไล่ไปดูปุ๊บจะเจออ่าที่เขาไปไหว้ก็เลยอ๋อตรงนี้แหละที่ฉันที่ฉันเห็นในความฝันในที่แบบตื่นตื่นนะครับก็เลยตรงนี้ก็เลยเรียกแฟนมาดูเนี่ยตรงนี้ฉันจำได้ว่าฉันเคยเห็นในในแบบกึ่งกึ่งตื่นก็เลยพาพาแฟนเนี่ยไปตอนไปเนี่ยผมไม่ได้เตรียมอะไรไปเลยพี่ผมมีแค่เงินติดตัวไม่ไม่ไม่กี่บาทพอไปถึงปุ๊บผมก็ไปเอากล้วยนะครับแล้วก็ไปเห็นศาลาใช่เลยครับมันคือสิ่งที่ผมแบบเห็นในในในกึ่งหลับกึ่งตื่นคือใช่เลยที่นี่เลย
อืม
พอขึ้นไปครับไปไหว้คุณแม่ขอคุณแม่ว่า คุณแม่ครับวันนี้ ผมได้รับทุกขเวทนามากเลยผมปวดลำไส้ขอคุณแม่ช่วยโปรดเมตตาลูกไม่มีที่พึ่งแล้ว
อืม
เพราะว่าลูกไม่อยากผ่าตัดลูกไม่อยากป่วยติดเตียงก็บอกคุณแม่ไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็เวลาถ่ายผมจะไม่อยากถ่ายเลยเพราะว่ามันถ่ายลำบากมาก
อ
อืม
ถ้าถ่ายปุ๊บผมจะนั่งเป็นชั่วโมงนะครับเพราะว่ามัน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 ลำไส้
ืม
แล้วจะมีน้ำเหลืองออกคุณหมอบอกว่าอาการดีขึ้นคือน้ำเหลืองในลำไส้อะครับมันมันมันเหลือแค่นิดเดียวเองครับแล้วอาการมันมันดีขึ้นหมอก็กินทั้งนั้นกินกินแค่ยาก็พอแต่ปกติแล้วหมอบอกว่าถ้าเคสนี้มาร้อยทั้งร้อยผ่า
อืม
ผมก็เลยเชื่อว่าคุณแม่ท่านเมตตาให้ผมแล้วก็เลยเราต้องไปเอารูปเหมือนเก้านิ้วเนี่ยครับข้างหลังผมเนี่ยครับเห็นไหมครับคุณแม่เนี่ยครับ
อ๋อครับ
อยู่ข้างหลังผมนะครับเนี่ยครับ
ถามได้ไหมว่าทั้งหมดทั้งมวลไปรู้จัก แม่บุญเรือนได้ยังไง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแม่บุญเรือนคือใครแต่ว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยไปขอคุณแม่บุญเรือนคือเมื่อประมาณ เอ่อน่าจะปีที่แล้วตอนคนติดตามใน TikTok ประมาณ สามแสนผมก็เคยไปขอคุณแม่นะครับว่าขอให้ยอดฟอร์มันเป็นสี่แสนแล้วก็ได้ จากนั้นมา ผมลืมคุณแม่ก็คือไม่ได้ไปแบบไปวัดอะไรเงี้ยครับคือลืมไปเลยแต่พอเรานิมิตเห็นคือแบบเราจำได้ว่าเนี่ยที่นี่เรา เราเราเหมือนเราเคยมาแต่ผมเป็นคนขี้ลืมครับขี้ลืมง่ายมากใช่ครับ
แล้ว TikTok ของคุณป๊อปนี่คือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอะครับทำไมคนตามเยอะจังเลยอะเป็นแสนเลยอะ
ใช่ อาหารครับผมเป็นเกี่ยวกับอาหารโดยตรงเลยครับชอบกิน
อืมอ๋อ
ชอบกินชอบเที่ยวนะครับชอบชอบไหว้พระแต่ส่วนมากจะเป็นเรื่องกินซะมากกว่า
แล้วยังกินก้ามปูอยู่ไหมคะ
ใช่ครับผม ก้ามปูตอนนี้ก็แอบกินนิดนึงครับเป็นปูคล้ายๆกับปูอะไรปูทะเลตัวเล็กทอดนะครับไม่แต่แต่ว่าไม่ได้กินปูม้า
อ๋อ
โอ้
เนี่ยจริงๆนะผมว่าปูไม่สะอาดต้องไปกินของปูไข่เยิ้มใบมิกรู้ป่ะอันนั้นน่ะสะอาด
โอ
อันนี้ยังขายอยู่เหรอคะ
้
ชอบชอบ
เหรอ
แล้วคุณท็อปมาแล้วถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยไปไหว้แม่บุญเรือนอยากจะไปขอโชคขอลาภมีมีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
แนะนำแบบนี้นะครับเท่าที่ผมศึกษาคุณแม่บุญเรือนมาคุณแม่บุญเรือนเป็นเทพเจ้าของการขอพร
อืม
จะมีในหนังสือครับคนสมัยนั้นเขียนจดในในในสมุดในพิพิธภัณฑ์ของวัดสุพรรณวงศ์นะครับว่าถ้าเธอขอพรที่ไหนไม่สำเร็จให้มาขอพรกับเราขออะไรก็ได้ที่มันไม่เกินกรรมตัวเอง
โอ้
อื
นั่นหมายความว่าถ้าเป็นกรรมหนักเราจะไม่ได้พรนั้นประมาณนี้แต่
ม
คุณแม่บุญเรือนเป็นคนที่รักษาสัจจะไปขอเนี่ยผมจะบอกเคล็ดลับเลยนะครับพี่เข้าไปปุ๊บผมตั้งนะโมสามจบ แล้วก็จิตใจเนี่ยนอบน้อมไปที่องค์แม่ไม่คิดอะไรทั้งนั้นเลยพี่แล้วก็ขอความเมตตาจากท่านสวดพระคาถาฉิมพลีครั้งเดียวครับแล้วตั้งมั่น
อ่ะและนั่นก็คือทริคเนาะในการที่จะไปขอ
ครับ
ตั้งจิตตั้ง
ใช่
คุณแม่บุญ
มั่นเนาะ
ใช่ครับ
เรือนตรงบุญ
ค่ะ
อืม
เติมที่วัดสัมพันธวงศ์นั่นเองวันนี้ขอบคุณคุณท็อปมากๆเลยนะครับที่มาแชร์กับเราขอบคุณนะคร
ใช่ครับ
ขอบคุณนะครั
บ
ขอบคุณ
ับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะแล้วก็หายดีไม่เป็นอะไรอีกแต่สัญญากันก่อนว่าอย่าไปกินอีกนะ
ครับ
<laughs>
สัญญาครับกินแล้วครับผมพอแล้วไม่อยาก
โอเค
ครับ
เป็นอีก
สู้ๆครับ
อ่า
ฟังคุณท็อปไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของแม่บุญเรือนโตงบุญเติมว่าท่านเป็นใครและมีที่มาอย่างไร
และแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะ ท่านมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาค่ะ ได้ไปฟังพระสวดมนต์ฟังธรรมที่วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครค่ะ และได้ฝึกหัดท่าวิปัสสนากรรมฐานที่วัดแห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง จนได้ตัดสินใจลาสามีมาบวชชีทำให้เกิดความเข้าใจในธรรมะมากๆเลยล่ะค่ะ และด้วยความมีเมตตาและการเป็นผู้ให้ของแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะคะทำให้มีผู้คนมากมายมากราบไหว้ขอพรในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เงินหรือสุขภาพ และว่ากันว่าหากใครขอพรที่ไหนไม่สำเร็จก็ลองมาขอกับแม่บุญเรือนดูค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ หากใครมีบ้านไกลจากวัดสัมพันธวงศ์นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะเชื่อว่าแค่เปิดรูปท่านแล้วตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งที่ขอก็จะสำเร็จได้ ตอนนี้ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ก็ลองขอพรกับแม่ชีบุญเรืองตรงบุญเติมดูนะคะ